อ่ะเราก็จะมาแก้มือกันสักหน่อยนะคะ เราต้องไปถึง800เนาะ เอาแล้วนะคะ เราเริ่มจาก2ก่อนเนาะ ลองดูก่อน ไม่รู้ แข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เข้าเลย มังกร มังกร ได้มังกรคูณ888นี่คือจบเลย จบเลย จบแล้วออกเลย เข้าก่อนประเด็นอะ ทำไมอะทำไมยิงอะไรไม่เข้าเลยอะ โอ้โห โอ้ไม่รอดแน่ถ้ายิงอะไรไม่เข้าแบบนี้ เฮ้ยโห180เอง เล่น2เอาว่าไม่ได้ มันก็ไม่ได้ว่าเข้าดีเลยนะ แล้วกูจะไปถึงไหมเนี่ย800เนี่ย เออ เท่าไหร่600ต่อเอาแล้วกันนะ ไอ้นั่นก็ไม่เข้าให้เลย เข้าไหมล่ะ เออ นั่นแหละแมงกะพรุน ถึงไหมล่ะจ๊ะ ถึงไหมล่ะจ๊ะ มีโอกาส นั่นไงล่ะ เออ ได้มาอีกเกือบ300นะคะโห โอเคเลย ถ้าไม่เล่น5ก็คงจะตามยากนะ ตัวใหญ่ๆก็ไม่มี อยากขวางทาง ไปไหนก็ไป ไม่อยากล็อกไง เราโอเคแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเห็นปะไปเลย แม่ง ขวางทางไปหมด เมื่อกี้เท่าไหร่เกือบ1,100ได้เพิ่มมาอีก100นะ ไปไกลๆไป โอเค ค่อยๆกระดึบมาทีละนิดเพิ่มมาทีละร้อยทีละร้อยโอเคแล้ว ไม่เข้านะคะ ก็มันกระเด้งกระดอนไปไม่ถึง จะเล็งตัวนั้นแหละ แต่เราไม่อยากล็อกแล้วไง นี่เราก็ได้400ไม่ใช่สี่600เราได้คืนแล้ว เออ ก็ได้อยู่600ถูกปะล่ะ เรามาตาม800คืน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย